พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของนายกอนุทินกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยท่านลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระนองนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของท่านภริยานะคะ
ครับ
ก็มีไฮไลท์เกิดขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ท่านก็ขึ้นรถแห่ขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงที่ลงคะแนนเสียงให้นะคะ มีการไปขับรถสองแถวไม้แดง ไฮไลท์สำคัญคือนายกอนุทินตีกลองประจำศาลเจ้าเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีแล้วเกิดอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
อืม อืม
อืม
มันเป็นเหมือน คือเป็นเหมือนจังหวะย้ำเนาะ
ว่าไม้เด้ง
ค่ะ
จังหวะย้ำอะ
อะค่ะ
ย้ำอะ แล้วก็ แล้วก็ท่านก็คือเหมือนกับครั้งแรก ๆ อะยังอยู่บน
ค่ะ
ที่แบบพอมันสะท้อนกลับมาเนี่ยมันเลยหัวท่านไปแต่พอครั้งหลัง
ค่ะ
ๆ ท้าย ๆ เนี่ย เหมือนกับมือท่านน่ะมันลดต่ำลงมา
ค่ะ
ลักษณะคือไม่เบาด้วยแบบแรงเด้ง
ใช่ ก็หวดย้ำไง ปึ้ง ๆ ๆ
ใช่ แต่ ท่านก็ยังยิ้มได้เห็นไหม
ใช่
ค่ะ
นะคะ ท่านยังยิ้มได้ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ตะโกนว่านายกท่านนายกนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเองเนี่ยคุณผู้ชมคะท่านนายกอนุทินพร้อมท่านภริยานะคะ คุณจ๋า
ค่ะ
และแกนนำของพรรคค่ะก็แวะไปพบปะพี่น้องประชาชนที่ตัวเมืองระนองนะคะ จุดแรกที่เดินทางไปก็คือจ่าจ้าคอฟฟี่ค่ะร้านกาแฟของคุณจ๋านะคะ
อา
เพื่อที่จะเยี่ยมครอบครัวพร้อมกับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหลังจากที่เมื่อวันที่
ครับ
สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ฤกษ์จดทะเบียนสมรสกันไปนะคะจากนั้นค่ะนายกอนุทินได้ขึ้นรถกระบะขยายเสียงขอบคุณคะแนนเสียงที่มอบให้กับผู้สมัครสสของพรรคภูมิใจไทยทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อในจังหวะนี้ค่ะนายกอนุทินได้กล่าวขอบคุณและทักทายพี่น้องชาวระนองในสำเนียงใต้ติดทองแดงด้วยนะคะ
วันนี้ผมจะมาขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาวระนองที่ได้ให้ความไว้วางใจ ซ่อซ่อ ผมเป็นซ่อซ่อเอของพี่น้องชาวระนอง
อ้าว
ก็คือแหล่งใต้เลยนะคะ
นี่คือแหลงใต้ค่ะ
อืม
นี่นี่ไม่ใช่สำเนียงทองแดง
ครับ
นี่คือแหลงใต้เลย
เออนี่คือแหล่งใต้นะ
เออ
เนี่ยสมแล้วที่มีภริยาเป็นคนใต้นะคะ
คะ ค่ะ
แล้วร้านเนี่ยก็เห็นว่าเป็นร้านดังของจังหวัดเลยนะครับ แล้วชื่อจ่าจ้าคอฟฟี่เนี่ยนะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่ามาจากชื่อของคุณจ๋านี่แหละคุณจ๋าธนนนท์
ของคุณจ๋าใช่
แล้วก็คือได้ยินเสียงหลานอ่ะเรียก แล้วมันเพี้ยน
อ๋
อ๋อ
หลานเป็นเด็กๆเล็กๆไง
จ่าจ้า จ่า
อ
อาจจะเออ
จ้า
นี่นะครับ
นะคะเนี่ยค่ะขบวนของนายกท่านก็เคลื่อนไปตามถนนสายต่างๆนะคะมีชาวระนองที่ทราบข่าวก็ออกมาโบกไม้โบกมือให้กำลังใจกันอบอุ่นค่ะก่อนที่จะเดินทางไปที่ศาลเจ้าต่ายเต๊เอียศาลเจ้าเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีแล้วก็ตีกลองตามคลิปที่ปรากฏไปเนี่ยนะคะและหลังจากนั้นนายวราวุธก็ตีกลองเช่นเดียวกัน ผู้สื่อข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี เราก็พยายามสอบถามเรื่องความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลรวมไปถึงการพูดคุยกับแกนนำจากพรรคกล้าธรรมเราไปฟังเสียงกันค่ะว่าจะตอบว่ายังไงนะคะ
วันนี้ ทำบุญวันนี้มาขอบคุณพี่น้องชาวระนอง
ครับ
ครับ ชาวระนองใจดี ให้สสพรรคภูมิใจไทยมา สามสี่สมัยแล้ว
นอกจากนี้นะคะก็ยังได้ขับรถสองแถวไม้แดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดระนองไปตามสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆอีกด้วยนะคะปรากฏว่าเมื่อสักครู่ที่หลายคนอยากรู้ว่าเอาตกลงเนี่ยกับแกนนำพรรคกล้าธรรมว่ายังไง ไม่ได้คำตอบ
ไม่ได้คำตอบไม่ได้คำตอบยังยังยังขอไม่พูด
อืม
ค่ะก็คือยังเป็นการขอบคุณที่ให้คะแนนกับพรรคภูมิใจไทยอยู่นะคะ
ใช่ไหมครับเออ ครับ
แล้วก็ขับรถแบบนี้ขณะเดียวกันค่ะนายกอนุทินท่านก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่ามากราบขอบพระคุณพี่น้องจังหวัดระนองในช่วงรอผลอย่างเป็นทางการพวกเราจะเดินทางไปขอบคุณพี่น้องทุกจังหวัดที่ให้ความเมตตากับพรรคภูมิใจไทยครับผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติม
อืม ครับ
นะคะบอกว่าในสนามเลือกตั้งจังหวัดระนองเนี่ยพรรคภูมิใจไทยคว้าเก้าอี้สสเขตหนึ่งสสเขตหนึ่งคนนั่นก็คือนายคงกฤษฉัตรมาลีรัตน์ได้คะแนนเสียงอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยกว่า
ครับ
ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสาม คะแนนค่ะ
อย่างของร้านเอ่อนี่นี่นี่ทีมงานเพจมวนมวนนี้ก่อนได้นะครับอย่างเอ่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้จดทะเบียนสมรสใช่ไหมครับขอเล่าย้อนนิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นึงเพราะว่าเอ่อก็ท่านได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะก็คือจดวันศุกร์ที่สิบสามเลยอ่ะ
ค่ะ
หลายคนก็บอกศุกร์สิบสามเนาะตอนนั้นที่เราจัดรายการเรายังบอกเลยศุกร์สิบสามอ่ะยังทักกันอยู่เลยแต่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้แคร์นะว่าเออเป็นศุกร์สิบสามเพราะว่าตนเองเนี่ยก็เกิดวันที่สิบสาม
ค่ะ อืม
ภรรยาก็เกิดวันที่สิบสามแต่ว่าคนละเดือน
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เออแล้วก็เลยจดทะเบียนกันวันที่สิบสาม
อืม
แล้วนักข่าวถามต่อว่าก่อนจะจดทะเบียนกันเนี่ยได้ดูฤกษ์ไหมท่านก็บอกว่าไม่ได้ดูฤกษ์นะเป็นฤกษ์สะดวกนะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ก็ก่อนหน้านี้ครั้งที่แล้วอ่ะแล้วแล้วอ่ะจดมาสองครั้งดูฤกษ์อ่ะไม่เห็นจะรอดเลย
อ๋อ
ไม่แต่เอาจริงๆนะต่อ
เออท่าน
ค่ะๆ
ให้ท่านบอกว่าต่อให้ท่านบอกว่าดูฤกษ์สะดวกนะไม่รู้
ตอบอย่างนี้นะ เออ ใช่
ค่ะ
บังเอิญหรือเปล่าหรือยังไงนะ
อืมอืมอืม
ศุกร์สิบสามเป็นวันที่ฤกษ์ดีจริงๆ
เป็นวันที่ฤกษ์
ค่ะ
เป็นวันนั้นเป็นวันที่ฤกษ์ดี
ดี
อืม
ใช่
จริงๆ
โอ
และนี่ก็
นะคะ
้
เป็นการจดทะเบียนครั้งที่สามในชีวิตของท่านนะครับและอายุ
ค่ะ
ค่ะ
ห่างกันยี่สิบปีอ่ะ
ก็เลยมีคนแซวเหมือนกันนะ จริง ๆ แล้วเมื่อวันศุกร์เนี่ยท่านแต่งงาน สอง ครั้งเลยนะ เช้าบ่ายเลยเช้าแต่งกับคุณจะ
อืม
จ๊ะจ๋า ใช่ไหมคะ คุณจ๋า
อ่า
พอบ่ายปุ๊บแต่งกับเพื่อไทย
อ๋อมี
นะคะ
<chuckles> เออ
ภาพหวานๆอยู่นะ <chuckles>
มีแซวเออ <chuckles>
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ